เขี่ยนหน่อไม้พี่น้อง มันจะหน่องามๆ นะ พู้นน่ะ โอ้ย นี่เขี่ยนไปได้อันนี้หนึ่งแล้วนะ พู้นน่ะ หน่อไม้เผาค่ะ เผาแล้วเราก็มาเขี่ยนเนาะ จะหน่องามๆ ใหญ่ๆ โอ้ย อัวลัวเอียเลียเนาะพี่น้อง เบิ่ง เขี่ยนง่ายๆ ค่ะ บ่มีหยังมากมาย เอาส้อมนี่แหละค่ะ นะ สมัยแต่กี้ก็ โอ้ย หาแนวเขี่ยนหน่อไม้ พ่อลาวก็ถึงเข็มเนาะ สมัยแต่กี้เข็มมันอันใหญ่เนาะ เล่มใหญ่นั่นแหละ สมัยนี้ง่ายหน่อยนะ ส้อมนี่แหละพี่น้อง <laughs> เขี่ยนง่ายๆ เนาะพี่น้อง เขี่ยนลงซี้ก็ได้ คันบ่เมื่อยมือ เส้นตามใหญ่ตามน้อย หรือจะเอานอนลงนี้แล้วก็ขูดปื๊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 ดจั่งซี้เลยพี่น้อง นะ ง่ายๆ อยากได้เส้นน้อยเส้นใหญ่ อยากได้เส้นน้อยๆ ฝอยๆ ก็ย้ำอยู่กับที่เนาะพี่น้อง อยากได้เส้นใหญ่ก็ขูดให้เขาทะลุกันปื๊ดปื๊ดปื๊ดจั่งซี้ เห็นบ่พี่น้อง ง่ายๆ เห็นบ่ นะ เอาที่สะดวกสบาย ทำง่ายๆ นะ อ่อนหมดเลยนี่ค่ะ เพราะว่าหน่อไม้เฮาเฮ็ดเองเนาะ มันอ่อนเนาะ บ่มีแก่เลยค่ะเด้อ เราอยากได้เส้นขนาดไหนแล้วก็ นี่ อยากได้เส้นฝอยเราก็ย้ำ ขูดอยู่กับที่นะ ง่ายๆ หอมๆ เด้อพี่น้อง หน่อไม้เผา จะเป็นการถนอมอาหาร เอาไว้ถ้าซุปก็ได้ แต่ว่าสิเอาไปนึ่งอัดสูญญากาศอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ติดตามชมต่อไปเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือใช้เวลาเขี่ยนตาม เขาเรียกว่าอะไร ตามขั้นตอนเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วก็คอยจะไปเบิ่งตอนเราเฮ็ดเสร็จเราไปคั้นน้ำหึมออกเนาะพี่น้อง คั้นน้ำหึมออกแล้วเราก็จะไปนึ่งเนาะ ตามกระบวนการที่การถนอมอาหารนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ นะ อันนี้ก็คือเฮาตัดนะ แบบนี้เฮาก็เอามีดเจาะๆๆๆ ให้เขาทะลุหากัน เฮาก็บี้ๆ ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องนะ เห็นบ่ เขาก็แตกละเอียดเข้าหากันแล้ว ไม่ยากค่ะ โอ้ย บีบจนมือสั่น <laughs> นี่ค่ะ ส่ำนี้เนาะ นี่ เฮาก็วางไว้ เวลานึ่งเฮาก็นั่นเลยเนาะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูในขั้นตอนต่อไปเลย นี่ค่ะ ตะหลิวนี่ก็ต้องฆ่าเชื้อนำเนาะพี่น้อง เสร็จแล้ว เดี๋ยวยกออกมาเลยเนาะ ไปทำการอัดใส่ถุงเลย นี่ออกมาแล้วนะ เนี่ยค่ะ ใส่ถุงละก้อนละก้อน กำลังฮ้อนๆ เลยนะ เตรียมอัดเลยเนาะจ้ะเนาะ ตามนี้เลยเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ เฮ็ดฮ้อนพี่น้อง นี่ก็ได้จั่งซี้แล้วเนาะ ไป มันฮ้อนพี่น้อง ดูการทำเลยเนาะ บ่ได้เฮ็ดยากดอกพี่น้อง ถ้าเรารู้จักวิธีเก็บถนอมอาหารเนาะ แต่ว่าบอก ถุงมันน้อยพี่น้อง มันก็เลยบรรจุยากแหน่นะ แต่ก็พยายามเฮ็ดใส่ไป ถุงใหญ่หมดพี่น้อง ก็เลยว่า โอ้ ลืมหยัง ลืมซื้อเนาะ นี่ค่ะ นะ ตักใส่จั่งซี้แล้วก็ฮ้อนเด้พี่น้อง ค่อยๆ เฮ็ดไปค่ะ การถนอมอาหาร ใจฮ้อนบ่ได้เนาะพี่น้อง ไล่ลมออก แล้วก็หมุนๆ ปากถุงเนาะ การเฮ็ดแบบนี้มันเก็บได้กินโดนพี่น้อง แล้วก็เวลาเราสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เราบ่ต้องมายากอีกเนาะ ก็จับอันนี้ออกมาเลย ก็เอาแค่ บ่ได้ว่าเฮ็ดขายติ บ่ได้เฮ็ดขายเด้อพี่น้องเนาะ เฮ็ดไว้กินนี่ล่ะ ยังถ้าหลายๆ ก็บ่แน่เนาะ เพื่อช่องทางของเราปังของเราดังแล้ว เรามีหน่อไม้ที่ว่าอยู่ในสวนที่เราเฮ็ดไว้เนาะ อนาคตเราก็บ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้อง เราอาจจะเฮ็ดขายนะ เฮ็ดขายเฉพาะ FC หรือผู้ใดต้องการนะ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าอันนี้บ่แม่นว่าเพิ่งเฮ็ดเด้อค่ะ เฮ็ดกินกับในครัวเรือนให้แจกญาติพี่น้องเรื่อยเนาะพี่น้อง ก็คือเรารู้วิธีการถนอมอาหารเนาะ สไตล์แบบง่ายๆ บ่แม่นนั่น เราก็สิเฮ็ดจั่งซี้จนหมดละ อันนี้มันถุงน้อยอยู่ค่ะ เราก็เฮ็ดตามที่เราอันนี้ล่ะพี่น้อง อย่าไปยึดติดอิหยังมากมาย แต่ว่าขอให้เราเฮ็ดแบบถูกหลักอนามัยสะอาดเนาะ เฮ็ดกินทุกปีค่ะ เฮ็ดไว้ทุกปี ฮ้อนพี่น้อง เราก็มาไล่ลมไล่อากาศ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮ็ดแบบสไตล์แบบนี้ทั่วๆ ไป บ่แม่นว่าเพิ่งหัดเฮ็ดเด้อค่ะ เฮ็ดกินอย่างที่บอกอะ เฮ็ดไว้ถ้ากินตลอด ตั้งแต่บ่ทันได้มีช่องยูทูบพู้นเด้อพี่น้องเด้อ เราเฮ็ดของเราจั่งซี้อยู่เรื่อยนะ เฮ็ดไปจั่งซี้จนหมดเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะ โทษที หลังจากนั้นเราจะเอาไปนึ่งอีกสักบ่เกิน 5 นาทีหรือ 10 นาทีค่ะ นึ่งแล้วก็เอาซ้อนถุงอีกถุงหนึ่งค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แขวนไว้ได้เลย แล้วก็เวลาจะทำอาหารการกินคือมันง่ายค่ะ มันสะดวกสบายเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่เข้ามารับชม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ทุกท่านสู่ผู้สู่คนค่ะ บ๊ายบายจ้า เอามานึ่งอีกรอบนะคะเนาะ เพื่อฆ่าเชื้ออีกสักแป๊บแล้วค่ะเนาะ แล้วก็ซ้อนถุงอีกถุงหนึ่ง แล้วก็เป็นการเก็บถนอมไว้ได้นานจ้า อันนี้ก็คือนึ่งฆ่าเชื้อเสร็จแล้วมาซ้อนถุง เก็บเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ซ้อนอีกถุงหนึ่ง แล้วก็ โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง โทษที แล้วก็เอาเชือกฟางหรือหยังห้อยเป็นคู่ได้เลยค่ะเนาะ ฮ้อนพี่น้อง โอเคเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะนะ บ่ได้ยากค่ะ สำหรับคนเฮารู้จักวิธีถนอมอาหาร ขอบคุณทุกท่านสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ